ล้ำไปล้ำหัวคนจอดเต็มแพทคนซื้อเต็มแพทเลยว่ะ ฮะ ปลาดุกมันยังย่างไม่ได้ย่างสักตัวเลยปลายกย่างมาตัน กล่องโกดอยู่ฮั่นปลาดุกมาตันได้ย่าง
สวัสดีครับสวัสดีนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าทูไกด์แตกครับวันนี้พา หวานใจคนสวยครับมานี่ไปไหน นี่ วันนี้ออกหมายอีกตามเคยนะครับ หมายวันนี้จะเป็นหมายตกปลาประเภทชิงหลิวนะครับวันหยุดนะครับเบาๆงานเบาๆสบายๆก่อนนะครับ มาช่วยเป็นกำลังใจกันนะครับว่าวันนี้จะได้ผลงานมากน้อยเท่าไหร่ ไปกันเลยครับเย้ นี่คือหมายของเรานะครับหมายที่เราจะลงเบ็ดในครั้งนี้ ปลานิลตัวแรกครับนี่ปลานิลตัวแรกเลย มือสวิงอ่ะอยู่ไหนอยู่เนี่ย
Wow.
เป็นปลานิลนะครับ ตอนแรกมือสวิงของเราดีมือสวิงเอามือสวิงอยากจะตกชิงหลิวครับชิงหลิวมินิฮะ ลองดูครับผมว่าเขาจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ แดดส่องไหม นะครับตัวแรกของนางครับผมปลาหมอครับ
Wow.
ปลาหมอน้อย
นี่ นะครับ ปลาตะเพียนนะครับผม
จะมาตึงหมอปลานี่
เอาโชว์หน่อย
Wow.
1 2แชะ นี่ครับตัวที่สองของงานที่สองที่สามนี่แหละนะ
Wow.
นี่ครับผม อ้าวได้ตัวยักษ์ โอ้
Wow.
ปลาตะเพียนครับ ยอดที่ได้ในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับพอได้ทำปลาแห้งอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวไปทำปลาก่อนครับ ถ้าดูไกด์แตกครับฝากผลงานด้วยครับ